คนหลายครับเนานะจนมืดเลยไลึกโลหนึ่งเจ็ดบันกีบออกแล้วตัวหนึ่งที่ลงนองคืนละวแาช่อนแปดสิบเจ็ดสิบหกได้ยังไงแล้วซื้อซื้อซอเราจะมาอีกเนาะเพ่นจะถือเมื่อนักจะช่วยเห้เจ้าเบาคืนปลใกไงขักฝ่านี ครับภาพัสบายดีสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องของรัดคนเดินทางตอนนี้เวลา6กโมงแปสิบห้านาทีของต่อนเ้าพถ้าทุกคนมารอเบึงตลาดบ้านหลังหาน้ำพาขามเลียนเมืองโซฟอนแควสตะเุกเทเ้องไปเบึ่งว่าเขาเจ้าขายอย่างในยามเ้ารวันนี้ตลาดเ้าเนาะเดี๋ยวจะมีขายตั้งแต่สามสี่โมงเ้าจนหอดประมาณเจ็ดโมงก็ชิเลิกราากันเนาะตอนนี้6กโมงสิบห้านาทีนะเขาไปเบึงอาหารเ้าราจำกัน พ้องแั่นันนะเมอ้องปูม่อ๋จะปูดเร่องอิจเนียใชรปเอาปเอาไม่ติดก็ไ้อนาวหาลูกเลประกีนลูกเจ็ดพึ่งลูกประหน้า เออพ่อเขาจ,จัดจุโอ้ดูนองน,นะอุ้ยโลหนึ่งเจ็ดสิบันกีบลอยสาบาท

啊。Yeah. ซื้อต่อเขาจะมากวันนี้ไปปลาปลาไปออกแล้วตัวหนึ่งที่ลูกน้องขึ้นล่ะวเก้าสิปลาส้นขายจุกแล้วถ้าได้มะม่วงสิบห้าสิบห้าจุกหนึ่งจัดเนี่ยจุกหนึ่งเอ้าโดงออกแล้วเขี่ยจะหน้าวะ cốp có mì bố mẹ tôi đi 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 kiệt non nói kiệt nó kiệt ờ hưng được không hướng hướng ở đây đấy ở đây. Oh, ở đây. Nó thấy tao về rồi lưng 20 ừ. ừ. okay rồi rồi văn, văn, văn. Ừ.

ป็ซีเจซีซีอาตันนี้8ปดหมื่นกรีบเงินซีานกับรายลกคนแปดหมื่นบาทร้อยถ้าได้ร้อยสามซิบบ่ร้อยสามสิบบาทไทยเนาะ4ีดอลลาร์อันนี้ห้าเจ็ดหก โอ,โอ๊่ไยังรอต่อวันนีไไ้อตุ๊กไม่เอาาม่ได้เาวพัดอได้เอาเล,ลยจาามูวันนี้จะเอาไปได้

บัวงามแท้ขายได้มัดเท่าไหร่3มัด7เอา3มัด7บับัวบอมสนับสนุนอยู่บ้านได๋แน่มาแบ้านได้แม่ไมาตบนแบ่งกําไรพเนาะโอ้มาไก่เติบเด้อมตเ่มื้อนี้มตเาอ Loy, biar nggak bayi, nggak murni nang. Ada yang ini, Oh, dua hino. Hah? Oh, อองจะได้มากิอองห้าผ่านเนื้อลมดีเอาดดไปด้ค่ะุยกลับส้มมาเลก่นเ่น้งครับสา,ายมันอโอ้ตอนนี้รอาน่ สบีได้สบายดีท้ายผักกาศสาลีกองเท่าไรแม่สองพันกรีบจัดแน่นึงกองสาลีมาต้มไปย่าลีวานสาลีขาว วบุกเองวะแม่ื่อซื้อซื้อเราจะมาอีกเนาะเป็นแม่ค้าคนกลางเนาะานรตลาดบ่ีนพักไม่ยหงนี่นะพม่ดีก็พ่อสามัดสิบพสวยสิบพันสามัดสิบปันกีบ

ก็คนหลายครับเนาะจนมืดเลยลอีกอ่ี่คือบรรยากาศตลาดเซาบ้านะ,ะ้านน้ำทาคาเรียนบรรยากาศแบบนี้เริ่มจะหดหายไปตามกาลเวลาได้ทุกคนเลยอีกประมาณ10ปีหรือเซาปีข้างหน้านี้น่าจะบบมีแล้วน่าจะซื้อ มือทีมนี่นาจะถือสร้างขึ้นมาใหม่โดยโคราคาเล็กตามที่เคยเห็นในแต่ละเมืองหล,ลายเมืองเนาะซึ่งฟอร์บิคคลาสสิกบบนี้จะบมี่ให้เห็นในอนาคตอันใกลๆนี้เห็นเห็นเขาคลายขนมอึ่อยงยะอนเนาะโอ้ต้อ,องคืายขนมอื่งกัน ซื้อขนมอึ่งให้พ่อตาเขน,นกับกาแฟสวัสดีสบีดาย้ไปเท้าซ้าน,นได้ขนมอึ่งน,นี่อันนี้สิบพันสิบ0ันกีบเนาะนโอมาเอาตัวเอาไเท้าขอบใจขอบใจชิวๆทัวรงนึง,ขอของเด้นนอนี่ขอบคุณค่ะเดียนห้างกรดูกเงีน้าเอาวัสดุนอก สบายดีเซ็ต่าเซ็นเคยเนี่ย็็าางกันมาให้ตามัวซองแสนใช่ไหมบ้างองเซนหกคาซินงูซองเซนฮกเนาะคาชินงูเจัดงูหน่งสองสมอกกลับเหรอเน่เมัว่านี่อายมันได้เลยใเ bàn cái cao nó đi nó xí bớt rồi đi lại đấy mình đi đây Lại có câu Nhắc con này đấy nó เป็นมัากาศตลาดที่คึกคักหลายทุกคนเลยขายอันทักได้เค็กีาจ้าอันหนึ่งไอา์โซกันมาเบิ้เลยตัวจ้อจ่ายใครก็มี

แกายกองละได้มกงสันกว่งกองละสิบเอากองเนืน้ออุดหนุน,นยันจะกับเมื่อนักยันจะถือเมื่อนักจะช่วยให้เจ้าเบาคืน,น้ว ช่งเออเอาใบนี้ไปอย่า,า,น,ยานางปั้นเรียบร้อยเนาะถอดกบาดเลยเนะะานเเนะตดๆไม่ไม่นับแต่เงินเนาะไม่เทานาอ <c oughs> เกลับีแลวแหละเ้าออเรีบมากอสีเนาะหมาตัวอ๋อตุ้งใหญ่ขับฝาเนี่ยอ่าท่านขีดอ่าท่านขีบ

เรามาแต่และมือเขาเลาะขายเอานั่งขายอยู่แถวนี้สองฝ้าข้างทา,า,างจุดนี้แล้วมันปเูเป็นระเบียบปันไดมันละเกะระกะกับรถเที่ยวทางนี่พระเจ้าเลยจัดให้เขาไปขายอยู่ทางในคนก็เลยแน่นปึ๊กเลยอยู่ในบ่นี้ใช่บาทว่าไม่เท่ามาด้ใส่บาทเนาะโย้ยขอให้ได้บุญลหลายๆเดออ้อ ไฟคลาสซิกขนาดเลยได้วีดีโอนี้ก็ะิด้ชิดชุดเพียงเทนี้ได้ฝากพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามประส่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เวลาเทสคลิปในครั้งถัดไปเนาะเนาสำหรับคลิปวีดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเต็มรถแล้วเนาะบังโม